หลังจากที่มีลมแรงนะคะ แล้วก็มีฝนตกแรงๆ ตกหนักๆเลยผ่านไปแล้ว พี่อ้อก็เลยจะมาสำรวจความเสียหายนะ ว่าหลังบ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะระเนระนาดพอสมควรนะคะท่านผู้ชม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า อ่า ก็มีต้นไม้ มีผักบางส่วนนะคะ ที่พี่อ้อก็ได้เอามาหลบลมหลบฝนไว้ตรงนี้นะคะ เขาก็จะไม่โดนฝน ไม่โดนลมนะคะ เนี่ยค่ะ พวกต้นเล็กๆนะคะ ก็จะเอามาไว้ บริเวณนี้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะหลบฝนหลบลมได้นะ ส่วนต้นที่แข็งแรงนะคะ ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ก็ยัง อยู่ดีกันอยู่นะคะ <laughs> พอได้น้ำฝนนะ เขาก็จะ สดชื่นขึ้นมาเลยนะ ต้นไม้เขาชอบน้ำฝนนะ เนี่ย พอได้ความชื้น แล้วก็ได้น้ำฝนนะคะ เขาก็จะมีความสดชื่นมากๆเลยนะ อันนี้ก็รู้สึก กิ่งเขาจะหักนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกะเพรานะ กะเพราเนี่ยพี่อ้อปลูกมาได้ประมาณปีกว่าเกือบสองปีแล้วนะคะ ก็ได้ตัดยอดตัดดอกเขาอยู่เรื่อยๆค่ะ จะไม่ปล่อยให้เขาแก่นะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ตัดค่ะเนี่ย นะคะ วันนี้ยังไม่ได้ตัด พอเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอ เขาก็จะมีอายุยืนยาวค่ะ แล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆนะคะ กะเพรานี่ก็ อายุมากสุดนะ เคยปลูกในกระถางไม่เกินสองปีนะคะ ปีกว่าๆก็จะเริ่มโทรมแล้วนะ ไหนดูขึ้นช่าย ขึ้นช่ายที่พี่อ้อเคยทำคลิปนะคะ <laughs> โอ้ย ต้องเอามาหลบไว้แถวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นผักที่พี่อ้อเพาะเอาไว้นะคะ ก็เอามาหลบไว้แถวนี้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนฝนซัดแบบ ต้นล้มนะคะ มองไปทางโน้น ต้นเตยค่ะ จริงๆมุมนี้พี่อ้อจะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่ากลัวลมกลัวฝนนะ ก็เลยเอาไปหลบไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่เคยทำคลิปนะคะ พี่อ้อตัดไปแล้วนะ ตัดไปผัดเรียบร้อยแล้วแหละ ก็เลยจะเหลือแต่ตอแบบนี้นะคะ ก็จะปล่อยไว้ ให้เขา แตกยอดแตกใบขึ้นใหม่นะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ที่เคยทำคลิปนะคะ เปลี่ยนกระถางมาแล้วหนึ่งครั้งนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นเตย โอ้ย ลูกแม่ ล้มค่ะ ความที่กระถางเป็นกระถางพลาสติกนะคะ มันก็เลย ไม่ค่อยมีน้ำหนักค่ะ แล้วต้นเตยเขาก็ต้นสูง ต้นใหญ่นะ เลยทำให้ไม่สามารถที่จะต้านแรงลมไว้ได้นะคะ ก็เลยล้มแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ ฝนเขาหยุดดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวพี่อ้อจะมาจับเขาตั้งขึ้นใหม่ นี่ก็เป็นความ เสียหายเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่เสียหายมากนะ ความจริงพี่อ้อปลูกผัก สองที่นะคะ ก็จะมีบริเวณนี้ แล้วก็ข้างบ้านอีกที่หนึ่งนะ แต่ข้างบ้านยังไม่ได้ไปสำรวจเลยค่ะ ก็ดีค่ะที่มันไม่มีอะไรที่เสียหายมากมายนะคะ แล้วยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ